ตอนนี้เมเม่อยู่ที่เมืองหางโจวค่ะ บรรยากาศตึกใหญ่ๆข้างหลังอันนี้ก็คือศูนย์รวมคนไลฟ์สดทำออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองจีนค่ะ คนดังคนเก่งคนรวยที่เขารวยจากการทำออนไลน์เขารวมกันไว้ในนี้ทั้งหมดแล้วค่ะ อยากรู้ว่ามีใครบ้าง รวยแค่ไหน เลิศแค่ไหน เดี๋ยวตามเมเม่ไปดูกันเลยค่ะ คือคนที่นี่อะไรก็เร็วๆไปหมดเลยงงไปหมดเลย ตอนนี้เมเม่อยู่บริษัทที่ชื่อว่าเจียวเก้อเผิงโหยเป็น เอ็น ซี เอ็น ระดับท็อปของเมืองจีน คุณมาดูว่าเขาเจ๋งแค่ไหน อันนี้ค่ะ ยอดขายเดือนที่ สี่ นะคะ ถ้าคุณดู สาม ชั่วโมงทำ จี เอ็ม วี ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง E ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ร้อยล้าน ตีเป็นเงินไทย ห้าร้อยห้าสิบ ล้านภายใน สาม ชั่วโมงเดือน สี่ ยอดเดือน แปด คุณดู จี เอ็ม วี ทะลุ สองร้อย ล้านหยวน เท่ากับ หนึ่งพัน ล้านบาท คุณดู เดือนเก้า เดือนสิบเอ็ด เนี่ย คือยอดขายเขาเนี่ยคืออลังการมาก เจียวก็เผิงโย เขาเป็นองค์กรที่ทำไลฟ์สด ทำออนไลน์ สอนคุณทำธุรกิจบน TikTok สอนคุณทำธุรกิจบนออนไลน์ สอนคุณปั้นช่อง สอนคุณวางกลยุทธ์การขายออนไลน์ทั้งหมดที่เป็นระดับท็อปของเมืองจีน ซึ่งไม่ใช่ใครก็เข้ามาได้ง่ายๆนะคะ จริงๆแล้วเมย์ไม่อยากจะเก็บบรรยากาศภายในให้ทุกคนดูมากเลย แต่ เขาไม่อนุญาตค่ะ เพราะว่ามันเป็นความลับทางธุรกิจ ส่วนรายละเอียดนะ เดี๋ยวเมเม่จะพิมพ์ไว้ให้คุณใต้คอมเมนต์ค่ะ แล้วเดี๋ยวเมเม่จะทำคลิป ที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการทำออนไลน์ในเมืองจีนให้ประสบความสำเร็จ มียอดขายหลักร้อยล้านพันล้านได้ยังไง กดติดตามเมเม่ไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเมเม่จะมาบอกคุณ คุณมาดูว่าอาณาจักรไลฟ์สดเนี่ยเขามีบริษัทอะไรบ้าง อันดับที่หนึ่ง บี บี Live ค่ะ พวกนี้ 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 พวกนี้คือบริษัทที่ทำออนไลน์หมดเลย และนี่ขายไม่ได้เลย ตัวแม่ของวงการก็คือโต่วอิน TikTok จีนค่ะ แล้วก็ยังอีกหลายๆบริษัทเลยที่อยู่ในนี้ นี่ อันนี้คนไทย ไม่น่าจะมีใครไม่รู้จักค่ะ คืออาลีบาบา เนาะ หมาหยุนเป็นเจ้าของ หนึ่งหกแปดแปด เอ่ย เถาเป่าเอ่ย เทียนเมาเอ่ย ก็คือของเขาทั้งหมดเลยค่ะ อาลีบาบากรุ๊ปก็อยู่ที่นี่ค่ะ สุดยอดมาก และอีกหลายบริษัทเลยอะที่อยู่ในอาณาจักรไลฟ์สดที่นี่ ใหญ่โตมากเดินไม่หมดค่ะ ใหญ่จัด